สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนผักหนามนะคะ อันนี้เป็นสวนเพราะว่าเอามาปลูกกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บผักหนามที่สวนกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูกันเนาะว่า สวนผักหนามของเราเนี่ยเป็นยังไงเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาค่ะเพื่อนสวนผักหนามนะคะ ก็ ปีนี้นะคะ ปีนี้หิมะตกเยอะปีที่แล้วเนี่ยค่ะ หิมะปีที่แล้วกับปีนี้เนาะ หิมะตกเยอะนะในช่วงฤดูหนาวเนี่ย หิมะเขาก็เต็มนี้เลยเนาะ ทำให้ต้นไม้เขาล้มแบบนี้เนาะ นี่ค่ะเพราะต้นเขายังเล็กเนาะ อันนี้ก็น่าจะปลูกเป็นปีที่สองแล้วหรือเปล่า ปีปีที่หนึ่งที่สองจำไม่ได้แล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วหรือเปล่าอ่ะจำไม่ได้แล้วกันเพื่อน นี่ค่ะเป็น น่าจะไม่เกินสองปีนี่แหละอะเพราะว่าทำ YouTube เพลินๆก็ลืมเนาะว่าปลูกไปเมื่อไหร่ ก็ โอ้โหมดเต็มเลย เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาเก็บกันเนาะ ก็ส่วนนี้ก็จะมีผักหนามแล้วฝั่งนู้นก็เป็นผักกูดเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่า ก็เอาผักกูดมาปลูกกันด้วยค่ะส่วนเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมา นี่กัน มาเก็บกันนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีข่าวร้ายมาบอก <laughs> มีข่าวร้ายมาบอกด้วยเพื่อน ข่าวร้ายสำหรับเจ้าแม่ผักป่าอย่างเรานะคะ นี่ก็คือผักกูดโอ้ออกด้วยเรามาปลูกแถวนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกขยายพันธุ์ไปเดี๋ยวมาปลูกเพิ่มค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราปลูกเพิ่มเนาะเพราะว่าแม่ของลุงเนี่ยเขามีที่เยอะเนาะเดี๋ยวเราเอาผักป่ามันนี่แหละมาปลูก เพราะมันเป็นที่ว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ปลูกอะไร นี่ค่ะเป็นผักกูดเนาะมีผักกูดผักกูดผักกูดโอ้โหขึ้นด้วยอ่ะนี่เดี๋ยวเราจะได้มาเก็บผักกูดตรงนี้แล้วค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะเดี๋ยวเราจะได้มาก็รู้สึกว่าเราจะปลูกผักกูดแล้วก็ตรงนี้ปลูกอะไรเนาะเซมไมด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเพื่อนเซมไมไม่น่าจะปลูกนะน่าจะปลูกผักกูดทำไมเกิดน้อยจังหรือว่าเราปลูกน้อยผักผักหนามเนี่ยก็ดูของเพื่อนบ้านสวยเชียคนนี้แหละที่บอกว่ามีคนมาเอ่อเก็บเซมไมที่หน้าผานะก็นู่นหน้าผาตรงนี้นะคะที่เต็มไม้ที่การพามาดูเนาะอันนี้ก็เป็นที่ส่วนบุคคลที่ของเอ่อแม่สามีนะคะ ก็เลยโอเคอะนะนี่อันนี้เอ้ยอ๋อนี่ไงเราปลูกเซมไมตรงนี้เซมไมก็ปลูกนะคะเพื่อนนี่ไงเซมไมเซมไม เซมไมเซมไม เดี๋ยวเซมไมไม่ต้องปลูกหรอกเพราะว่าในภูเขามีเนาะ แต่ว่าหมีหมี เออ เซมมีหมีมาค่ะเพื่อน เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะมีหมี เอ่อมาที่ภูถนนเส้นนี้นะคะ ถนนเส้นนี้แล้วก็ นะทางหมู่บ้านเนี่ยเขาแจ้งมานะเป็นกระดาษอะไรเงี้ยว่าเจอรอยเท้าของหมีอะไรเงี้ยช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ของวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละทีนี้เขาก็ มีกระดาษมาแจ้งที่ ที่บ้านนะคะเออ เนาะก็ให้เราระวังการไป เก็บผักป่าหรือห้ามห้ามไปเก็บเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ เนาะก็กลัวถ้าไปก็ให้พกกระดิ่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแม่สามีก็เอากระดิ่งมาให้เนาะ อ่าถนนเส้นนี้แหละแสดงว่าตามไม่รู้ตรงไหนนะ ภูเขาลูกนี้หรือเปล่าที่มากิน <laughs> มากินนะลูกพลับแต่ว่า แต่ฝั่งเนี้ย ฝั่งที่การยืนอยู่เนี่ย ทั้งแถบเลยนะมันจะเป็นภูเขาไง แล้วก็เอ่อมีจะมีหมีอ่ะเพ่นพ่านแถวนี้เยอะมาก ก็เลยนั่นแหละหมีตื่นนะ <laughs> หมีตื่น โอเคนี่ก็เป็นผักเซมไมปลูกแบบนี้ก็ ก็โอเคนะเราไม่ต้องขึ้นภูเขาไปอะเนาะแต่ว่ามันก็ไม่สนุกอะภูภูขึ้นภูเขามันน่าจะสวยกว่าอวบกว่านะอย่างหน้าผาเนี่ยมีแน่นอนนะคะอวบๆเลยอะ เออ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนค่ะนะก็ยังว่างอยู่นะเดี๋ยวให้ลุงเอาผักกูดมาปลูกตรงนี้เนาะ เนาะ ใหม่ลุงบอกว่ามันงอกด้วยกันยังไม่เดินมาดูเลยเดินมาแต่ไม่ดูอ่ะเออนี่ ลุงเขาก็ไปดูคลิปทุกคลิปของการอ่ะลุงคือ เอฟ ซี ตัวจริงนะคะเวลาการไปคนเดียวแกก็ มาคลิกดูคลิปว่าไปเก็บอะไรที่ไหนบ้าง <laughs> ไปทำอะไร <laughs> ตลกดีเนาะ นี่ค่ะผักหนามสวยๆเลย สวยไหมอันนี้รู้สึกว่าจะหนามหนามนะคะอันนี้ อันนี้เนี่ย อันนี้เราเอาไปกินนั่นแหละค่ะ นะอันนี้ว่าพอเริ่มแบบไอ้นี่แล้วเนาะ เรียกอะไรเริ่ม หน้าร้อนอะเริ่มแบบ มันไม่ใช่ช่วงที่เราเก็บใหม่ๆมันก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เนาะเพราะใบมันเริ่มแก่ นี่เก็บเลย มันไม่เก็บตามต้นแบบนี้ก็โอ้อันนี้อันนี้ยังกินได้อยู่ไหมอะกินได้อยู่เนาะ ใหญ่ใหญ่ ยุช ก็หนามเขาไม่ได้แข็งมากนะผักหนามอันนี้เนาะ แล้วก็เออก็ไม่ค่อยใส่ถุงมือเก็บเท่าไหร่แต่ก็ มันก็ไม่ค่อยปักเท่าไหร่นะเพื่อนเพราะว่าค่อยๆเก็บเอา หนามมันไม่ได้ยาวมากนี่ค่ะ เออ แต่ถ้าใส่ถุงมือก็ดีแต่พอดีการไม่ถนัดเนาะ ว่าต้องถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ถนัดเนาะก็ก็มีเพื่อนๆจำได้ว่า เก็บที่สวนที่ปลูกหรือเปล่าเออแสดงว่าติดตามมานานมากเลยเนาะสองปี สองสามปีเนี่ยค่ะ เออแสดง นี่ เดี๋ยวเราก็จะเป็นการเก็บผักหนามที่ สวนนะคะ นี่ค่ะ ผักทาระโนเมะนะผักทาระ ผักทาระ นี่ค่ะ เมะนะน้องกวางก็มาเก็บตรงนี้แหละนี่ตรงนี้แหละ อืมอันเล็กๆแบบนี้อันเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ ขายตามตลาดอะเล็กๆแบบนี้แหละตามซูเปอร์นะ คนญี่ปุ่นจะนิยมกินแบบที่มันออกใหม่ๆเลยอะเป็นตาจริงๆอะ เป็นหน่อเป็นอะไรอย่างงี้แบบนี้จริงๆเนาะ แต่นี่ก็เล็กไปไม่เป็นไร เป็น เอาวิวสวยๆไปด้วย บรรยากาศวันนี้ก็ ฝนตกฝนตกแต่ฝนตกติดต่อกันไปสองสามวันนู่นน่ะ ถ้าตกจะตกอยู่แบบนี้เพื่อน ถ้าอากาศดีก็ดี ดีแค่ไม่กี่วัน <laughs> นี่ค่ะ อากาศดีๆนะคะ อันนี้เล็กไปไหม เปาะเลย อันนี้ อันนี้ นี่ เอา โอเคเนาะก็ได้ประมาณนี้แหละพอกินเนาะ ได้พอกินเลย พอกิน แบบ เนี่ยค่ะ ประมาณกำหนึ่งนะ แบบนี้ก็ โอเคละเดี๋ยวเรา ไปตรงภูเขาตรงนู้นกันต่อนะ ตรงกลางวันตรงนี้หมีคงไม่มาเนาะ แล้วก็จะถือกระดิ่งไปด้วยนะนี่กระดิ่งเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นกระดิ่งคู่ใจนะแม่สามีให้มาที่เล่าให้ฟังเนาะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเล่าให้ฟังละ ว่า เดี๋ยวเก็บสมัยเขาไปเก็บตอนหลังเนาะตอนนี้วันนี้มันมืดมืดยังไงไม่รู้ ก็ วันนี้ก็เก็บผักหนามในสวนอย่างเดียวเนาะก็เล่าให้ฟังเลยละกันว่า ไปไปเก็บผัก ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนาะก็เมื่อกี้การขับมอเตอร์ไซค์ไปตรงที่เก็บผักป่าตรง ที่เคยไปเก็บกันนะมีผักกูดวันนี้การตั้งใจว่าจะไปเก็บผักกูดนะคะ <laughs> ไปหักปอหักพอกผักกูดเนาะ เออ เพราะว่ามันช่วงกำลังออกพอดี ก็นั่นแหละเขาเขียนป้ายไว้นะ ว่าห้ามเก็บผักป่านะ เออ ตรงซอยเข้าตรงนู้นนะ ขับมอเตอร์ไซค์ประมาณ สี่ห้า กิโลเหมือนกันนะ เออ ก็นั่นแหละ พอจะเข้าไปในเขตภูเขา มันมีป้ายติดไว้ว่า ห้ามเก็บผักป่ากลางก็เออเมื่อก่อนมันมีไหมว่าไม่น่าจะมีนะ ถ้ามันมีมันเป็นป้ายใหญ่เลยอะ เออ เราก็น่าจะเห็นเนาะ เพราะว่าไปกับลุงเนาะ เออ แล้วพอดีกางก็อ่านออกด้วยเนาะ เออ ก็ไม่กล้าเข้าไปนะ เพราะว่าถ้าเข้าไปนี่ถูกตำรวจถูกจับแน่นะ เพราะว่า เอ่อ เขาอาจจะติดกล้องไว้หรืออะไรเราก็ไม่รู้นะ เออ เพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ย เออ เอ่อ อย่างที่การบอกอะเนาะ สอดส่องแบบเหมือนจะเงียบนะ แต่ว่า เขารู้นะคะ บางทีอาจจะ เอ่อ เจ้าของที่อาจจะไป ไปแจ้งหรือว่าอาจจะ เกิดการสำรวจอะไรอย่างเงี้ย อย่างรอยเท้าหมีเงี้ย เออ เขาก็ยังเห็นเลยเนาะ เออ ว่ามันเป็นรอยเท้าหมีเนาะ เออ เนี่ยแหละค่ะ ก็เลย อดเลยค่ะ แต่ว่าเราอาจจะไปดูที่ใหม่นะ ก็ยังมี แต่ตามถนนอะไรเงี้ย ก็มีคนจอดรถเก็บได้นะ แต่ตรงนั้นอาจจะเกิดอะไรขึ้นนะ อาจจะเจ้าของอาจจะ เอ่อ ห้ามไปเก็บบุกรุกที่เขา หรือว่า เอ่อ อาจจะมีสัตว์ร้าย หรือว่าอาจจะมีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เขาก็ห้ามเก็บมาเลยไปเลยนะ ก็เหมือนที่ การขายผักป่าเนาะ ที่การโพสต์ขายแล้วถูกห้ามขาย ถูก delete ถูกลบ เอ่อ ถูกลบออกไปเลยอะ ระบบลบออกไปเลย แอปพลิเคชันเนาะ ลบทิ้งออกไปเลยเนาะ เออ เหมือนกระทรวงสาธารณสุขสั่งห้ามเนาะ แบบเนี้ยเราก็ไม่รู้เกิดจากเหตุผลอะไร แต่ว่าในเมื่อเขาติดป้ายห้ามแล้วเราก็ต้องไม่เข้าไปอะเนาะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวถูกจับนะคะเพื่อน โอเค แต่ถ้าเป็นที่ที่อื่นๆก็ ส่วนมากก็จะเป็นที่ อ่า ที่ส่วนบุคคลนะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาของ แม่ย่านะ แม่สามีอะนะ เป็นภูเขาของเขาที่หน้าผาตรงนี้ แล้วก็ที่กลางเกิดไปเก็บ เอ่อ โกชิบุระ แล้วก็เก็บเซมไม หรือว่าพ่อเห็ดอะ ตรงนั้นก็จะเป็น ภูเขาของแม่ย่านะ มันก็เป็นภูเขาเตี้ยๆ เป็นที่ธรรมดา ที่ไม่ใช่ภูเขาสูงอะนะ อย่างที่การบอกส่วนมากก็ ในญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนมากก็เป็นที่ส่วนบุคคลทั้งนั้นอะเนาะ แต่ถ้าเป็นป่าสูงๆใหญ่ๆ เขาก็อาจจะ ห้ามหรือไม่ห้ามก็แล้วแต่นะ ก็มีคนไปเก็บค่ะ เซมไมที่เขาสุโมงเนี่ยนะ มี ลุงสามีเนี่ยเขารู้จักคนที่ไปเก็บ เป็นพ่อค้าขายเซมไมอะ คือไปทุกวันเลย เมียเนี่ยไปทุก เอ้ย ผัวเนี่ยไปทุกวันไปเก็บทุกวัน แล้วก็เมียมีหน้าที่แบบตากอะไรเงี้ย เออ กางก็เลยคิดว่าอยากจะทำแบบนั้นบ้างนะ <laughs> ไปเก็บเซมไมแล้วก็มาตากอะไรเงี้ย เออ แต่ทีนี้ตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยเขาห้ามอ่ะเนาะ ก็อดเนาะ เราก็ต้องอาจจะไปหา ที่ตรงที่ใหม่หรือก็อาจจะไม่ไปแล้ว อาจจะไปหาเก็บ นิดๆหน่อยๆหรือเก็บตรงเนี้ยก็พอแล้วนะคะ แต่ว่าก็กลัวมีเหมือนกันนะ นี่โอเค เนาะ เราก็มาเก็บในสวนของเราแล้วกันเนาะโอเค มาบอกข่าวร้ายนะ <laughs> ข่าวร้ายอย่างที่บอก เจ้าแม่ผักป่าเนาะนะคะเพื่อนก็ แค่นี้แหละคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ไม่ได้เก็บผักป่าก็ติดตามชมคลิปอื่นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ดูของเพื่อนบ้านน่าเก็บมาก แต่อย่าไปเก็บเชีย <laughs> ไม่งั้นอาจจะถูกจับนะคะ ถูกจับนะ เดี๋ยวสามีเราอายนะ <laughs> ของตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านตรงโน้นแหละ เออ